อัปเดตสถานาการณ์พี่น้องระดับหนาทีเมืองโคกเซโดนเด้อนตอนนี้กาวันที่1 4เดือนที่6ปี2 0งพันสวห,หาพี่น้องหลายคนเห็นเอาลองเฟรทันว่าถูกเก่าคลิปเกา่าปุแม่ไดเป็นหูใไม่คลิปไม่เข้าอัปเดตมือน,นี้เลยนอกวันที่14เดือนหนี้เลยเนี่ยมันก็ทอยและรถคั้นนะ นี่ป็นระดับหนาปัจจุบันนี่เด้อตอนนี้เป็นเวลาสองโมงพี่น้องส่วงเที่งทยงนอคองวันที่14เดือน6ปี2องฟันเศร้าหาที่บ้านคง,งน้อยเมืองกองเซโดนแควงซาลาวันและหลายๆคนกอยขูว่าเส้นทางทางนี่มันเป็นทางลักบอเรือเป็นเป็นทางอ่าสร้อยในบ้านเส้นทางทางนี้เป็นเส้นทางระวางในเมืองนะตามเฮาสิคีมาจากแต่นในหนันออกไปสู่เส้นทางเลขกที่13 ซชิงว่าเขาสรมารถ้ไปหดาสองทางคือทางนีและก็ทางขวาเชงระดับหนามนนถือว่ายังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนอกจากว่าหนามจากทางสารวันคนเดไัยลงมานี้ก่อนี่ไหลไปสาลวันลงมา่นกนไดิพาว่าปี้แล้ว่นกะสีดิพาบานเข<อ>้า,าขเมืองโคงเซโดนแลวก็พคุณแหละลงไปบานทางสนาสมส้มปูนนอกทางบานบาสุกขุนทางขุนเป็นยังไงแล้วกะจะเลื่อมทรงข่าวกันเด้อ ข้างนี้กเรากนยังยามหมองอยู่ฮะได้อยูบอ่บ่อปูป่าคือสีไลน้ำหนามนี่เว้ยเป็นคือสีไล่เป็นน้ำหนามอี่พี่น้องซึ่งว่าหลายๆคนที่เขาจะเป็นเศร้าหายเศร้าห,หน้าเนาะก็ได้เกิดความเสียหายก็คือต้นเขาเพิ่นซึ่งว่าเขาการะลังวานกะพี่น้องกระลังวานกะได้กะกำลังติดว่าสานซาแล้วเขาจะกไ,ได้ลอยหนาแหละ ด้สยีเนาแล้วเข้า่าเตรียมทวเนาข้าวปลูกวานใหม่อีกรอบนึงไปใส้น้าไปลอยน้นมไปหรอกโอ้ยเอ้ยเอ้ยม้วนอีกจี๋นเหรหน้าบอแกงซ้ำนี่นี่พระเจ้าม้วนเนาะแต่ฐานห้าปั้เคยเจอสถานการณ์สวงปีสองพัเ่นเท่ากับบัวแดงมีความภะวะปันได้บรรยากาศมันถ่วมเหมือนถ่วมศาลเหรอจึงแต่อดีตปัจจุบันก็มีปี2019ปีเดียวแหละที่ว่ามันถ่วมสูงขึ้นสูงแห้งจนเท่อนัะหซองหงนะขึ้นเพียงแอ่ เพื่อนสะหองนะสูงกว่าหนาทางประมาณ80ดสเสนแต่ในเรื่อนหันกรขึ้น80ดสเสนเป็นแมต่ทบประมาออกหนอกค่อนท่างนะสวามลิฟหัวเนาะหนามกระแห้งอีกมาจะใส่วัวมาจะกินปลาโง่ปลาอีกน,นึ่พีนนนนน่น้องหนามันจะมาแต่ มือก้อนมือท่ามิดเนาะที่เข้ามาเนาะเม่เข้าตอนคําหัน,มนเมนเหลื่มเหลื่อม,ม,มนามส่วมเป็นได้จุดนั้นเหลื่อมมันมีทางนะเหลื่อมหนามส่วมทางเหลื่อมหนามพาทางแต่ว่ามือนี่วันที่14เดือนฮกสวงเทียงเนาะมันจะขึ้นอีกน้อยหนึ่งถ้าสังกเกตเสาไฟแต่ละเสาแต่ละเสามันม่ขึ้งก็หอวเสาไฟเหมือนละทีกับจ้าหอวเสาไฟที่มีปลายเนาะไปยยังไปยังไปอู้ซึกว่ายาะได้ยินพี่น้นองไปใช้ไม่เถอะ มาจอเพื่อนเป็นแนวดอล่ะเพื <that> ่อนคอยเขาในเพื่อนหรือเปล่าย่างตี้ต้องมาทางเขาเขาได้ว่าอะไรในในนี่เพื่อแท้เขาแล้วยืนมอ่าขาดเบ่แล้วถ่างเขาขาดเบิ่แล้วไปบ่แล้วตี้ย่งบ่ย่างบ่บ่ได้ย่างลูกเบิ่งคลุกขึ้นนั้นแล้วผู้นั้นย่างออกเออบ่โอ้ไปนี่ ลงขึ้นเป็นค่าของ30ล้านคุณนี่บ่อยากบ่เหลือพ้อบ่เหลือเนาะเอออันนั้นน่าจะแม่นบ่ดเนาะแถวนี้เนาะเออแม่นลานแล้วบ่ที่นี่ที่กะนีล่ะแต่ว่าฟังเบิ่งเนาะบิงเสื้อกะยังๆอยู่ดอกว่าไ้ซ่ํานี้บ่ยกดอกบ่ยกก2มเออุยเลย2มื้อดีถั่วมันอ่อนมันกห้วยเื่อยเบิดเื่อยบกะแหละ จะว่าน่งยู่และกุหลาบสบปแล้วก็นางยูแล้วมีใช้ัปูก็ลงเบิกแบบสปูก็ได้โจงจงได้ท่าสิปูกับบานหนาม่ถวเขาคอยก็ห้องหน้าขอบริเวณร้ายหน่อยขาเห็ดแมาแ้นซีไหโอ้ภาีใเขาก็มาายสื่อสั้นก็สีเนื้อเออเออเนื้อเนื้ขาซสีกอกอัซีบางมือชื้เออสีเบิร์ดกอกีเบิดวิรมันหยาเขาบุหลายชุดเออแล้วข้าสีดำนะ เอออยากดั <mile> ้หน้าเออหนาซีเป็นกระสานหน้าเบิด์ตไม่เชือเป็ดเชือไก่เนี่ยครับเออกราไรข้อนี่คือว่าหน้ามาเออปีนี้มาไหวอีลีคูฟี่หันนอจนเดือนห้าสีเกี่ยวเขาโอหันะเก็บเกือยว่าได้เกี่ยวเขาเลยโอ้ยตามชอบคือได้คือนมาตมใหม่พี่ฮู้เบิรลนแต่ทอดเมี่อรถนหนาเส้นหรือไงรถอนหาเซนคุณพ่อหนี้ดิมว้ายรถนได้รถนกหล่อแต่ว่า รถอันนี้แล้เสียกรินแล้วก็รถบ่อจนยังเลยแต่้พอเพื่อนร้งหนนดีกวยังรดแม่ห่างเยามโหโอ้ตามหที่ท้งาก็ประทับเลยอันนี้ว่าก็มากเลอาจารย์สุกอ่ะท้อนานมาจารย์สุกอะไรเงี้ยมากเป็นมากมากยมากละค่ะเอได้เนาะกี่เมคนคนหาประูก็ไก ้อ้ว yeah. uh. oh. ่าน uh. ่ะเออเลยกะได้สืบเพศเ่อนาิ้งไม่นาเท่าอ้ยตะย่าเน้นำต้นตาดนี่เดียวนใ้บิเนาะมันก็ะาเท้าไหทนึงาพแฟนผนเดี่เออ เป็นนันเป็นทะเลมดไปเลืนมดเหมยังคลิปห้อีเดืองนะเด้ข้าวป้ายเสร็จบนนั้นลูกมาดละเอะติยูหรือเปล่านาเดงมีเสืออยู่ีอยูอยากนวดเบาะอยากเันมากอีกน้แดมีอะไรเออหาทางข้างขางขุนพ่นบกมดแล้วทางสารวัตรมันบกแล้วปกติมันมาโฮมเฮ้าอล้วบ้างนี้ฮันเฮากับจังววาสูบเบื้องมือนีแล้วขัดมันยังหัวปีน้องเาเนาะเฮอยังวาบ่ไดห มันมันมาเตือนก่อนเลยเด้นี่มันงอปี่าเตรียมเด้อเบิง่งจากผู้เขาวิวผู้เขาวิวทงหน้าพี่น้องะก,กีทงหน้างามแถวนี้นะเป็นสองฟังท่านี่มิต่ทงหน้าแล้วก็เป็นวิวผู้นอเ,เป็นท่อนท่าแต่ว่าเดียวนี้เป็นนามเป็นทะเลเปดล่ะเด้อไม่เท่าเด้อสูทัดน้ำกันเออค่ะพี่น่องมาเบิ่งนามหลายคนห่นบอกว่าคอมเมนต์ยว่านันเป็นคลิปเก่า เป็นหูบเก่ามันบบแมนมันเป็นหูบไม่คลิปไม่เด้อทุกคนเลยปีสองพันส้าหาพี่น้องเลยหู้ติใยญนเนาะจิ๊ดก็ขึ้นรถมันเพินไดบาทนี่อ่านาเย็น เดี๋ยวพาหล่อเบิ้งหนามเนาะพาหล่อเบิ้งบรรยากาศหนามเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่เส้นทางบ้านคงหน่อยเฟนดังจะเห็นคอยสัมบอบ่บ่ไปเลยเนาะ ก็เบิงเทียบกับฉิงสดเนาะเกิงเกิงิงน้าแห่อีลีเดอยู่นี่บ แะ้วพี่น้องแต่กร้าังเวียดไก่สร้าังเวียดไก่เ้ามาถ่ายคลิปวานี้ยังกล่องกล่องล่างกล่องตีนเพื่อนล้างน่าเส้าเพื่อนล้างนน้าข้ามามือก่อนหันยังยังเห็นเครื่องเส้าเต็มมือน,นี้เต็มว่าไรเด็กวัเลือกแะ จะระบายจากฝั่งนี้มามาสู่ให้หน้าฝั่งนี้เยหอดแล้วหอดฟังเลยเพ่อนวันนี้เ็จะมาหาปลาคืดเป็นไฟมันหยกเนาะนี๋ยวนี่จะหยาเรอู้ไปไปไไ้ไไปเลยไปหล่อเลย เด้อพี่น้องเด้อหนามกับถ่วแล้วเนาะเริ่มหนามเออหล่นขานี้เป็น้วเพราะว่าระ,ะบายจากฝั่งนี้มาฝั่งปู้เด้ย่ยว้าเรอพี่น้องโอ้โหหนาม เขาจะอเอาคัดเรียงขึ้นมาว่าเขาเรียงงูอายุบนบนะเขาไปค้นขึ้นมานี้ เม็นหวยอยู่คัวของบาทแับน,นั้นท่าข้อพี่นอ้องโทษตะกี้กกใหม่เต็มวันนี้แน่โบเห็นละมีแต่น้ำนิดเลยเมื่อวานนะยังโบมีอายบันนี้เลยไหนวัอนี้นถือว่าลายแห้งเพราะว่าน้ำอยู่ทางเหนือพนไหลลงมาเนาะถ้าว่าฝนโปตกตืมกับขือสศิษยโบเป็นยังสิษย์แต่อยู่แต่ระดับนิดละแต่ค้นข้ากระซัม ทั้งเนื้อกระซาปอีกกระเตี้ยมแล้วทั้งไตอีกหนามไล่บัวใดมันเตี้ยมพอาเราฟังเนาะ แบบนี่เป็นทะเละเลยพี่นนางโอ้ทะเละสาบบ้าน้องแตง ตัวค้ามวันนี่แดดนอย่บานละแดดมานี่ละฝนเมื่อสิบว่าไขรวแ่ฝนจีบ่าคุบเบืองปึงเลยน้องคือบดเลยเนอามันเหลิมตะเข็บคำท่องมานี่แกวบานเท่ากับบ่มีฝนอ้ยเดดไม่เนลน พี่น้องนน้องแต่งทางเขาเมื่อวานพาเขาไปเบิ่งน่องอาเขาได้อยู่น้อยนึงแต่วันนี้เขาบ่ได้เลยจนแคบทางเลยพี่น้องค่ะใส่งูพี่น้องได้อยู่บอกอุ้ยสมมานแท้โอ้ยเดรรายแท้ๆได้ปลาเค็งร้ายแท้นี่พี่น้องปวกระปูนี่ใช่กระปูนี่ใช่กระปูนี่ใช่กระปูพี่น้อง เอาไปต้มกินต้มกรตอง <c oughs> อ่าพี่น้องเดินนีกากอัปเดตสถานการณ์เมื่อวันที่14เดือนที่6ปี2 0 0 5เป็นส่วงเทียงเนาะกะกสิประมาณ3โมงแล้วตอนนี้กะกสีอัปเดตให้เบิงระดับหนากระเือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะบมแมนว่ามันลดลงเพราะว่าหนานทั้งเนือมันไหลามาเขาเป็นบอนห้องหนห้องับหนามไม่ก็ะ้องเลยเพิ่มขึ้นตามระดับหนาทีไรล,ลงมากดังนั้นเดี๋ยวสร สิพาไปเบิ่งแถวพุ่นอีกแล้วติดตามคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายพี่น้องเจอก,กันใหมโอ้ยเขาป่วยจัดโอ้ยเาขาปากกินไรแต่ได้ปลาใหม,ม่อีกแล้ววันนี้ยเพิ่นไปได้ปลาเค็งมาพี่น้องอืมได้เลยน้องตามให้หน้าตะกะเนาะทองคุณรอดเป็นรอ